โครงงานถัดมานะครับ เป็นโครงงานสุดท้ายก็คือโครงงานเสียงปืนอวกาศนะครับ จากโครงงานชุดที่แล้วนะครับ เสียงไซเรนรถดับเพลิงเนี่ยพี่โนบิตะคุงก็ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องแล้วนะครับ หวังว่าคงจะไม่ผิดพลาดนะครับ เอาละเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกนะครับ แผ่นโปรโตบอร์ดขนาด สี่ร้อย จุดเชื่อมต่อนะครับ หนึ่งแผ่น ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า หนึ่งร้อย กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำแดงทอง หนึ่ง ตัว ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม น้ำตาลดำเหลืองทอง หนึ่ง ตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับหรือไมโครสวิตช์หนึ่งตัวนะครับทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น เบอร์ ซี เก้าศูนย์หนึ่งสาม หนึ่ง ตัวนะครับ ไอ ซี เบอร์ ยู เอ็ม สามห้าหกหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ตัว สายไฟต่อวงจรนะครับ อันนี้พี่โนบิตะเตรียมมาเผื่อนะครับ ลำโพงค่า Impedance แปด โอห์ม กำลังขับ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สาม โวลต์ หนึ่ง ก้อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราประกอบวงจรตามภาพที่ หกต่อห้าสิบห้า นะครับ ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดตามตำแหน่งด้วยนะครับ เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรา ป้อนแบตเตอรี่ สาม โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟของวงจรเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับวงจรจะยังไม่ทำงาน เพราะว่ายังไม่มีการกดสวิตช์ เอส หนึ่ง เลยนะครับ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะมี เสียงคล้ายเสียงปืนอวกาศนะครับ ดังออกที่ลำโพงนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนะครับ เป็นเสียงปืนอวกาศนั่นเองนะครับ จากวงจรตามภาพที่ หกต่อห้าห้า นะครับ ก็เป็นอีกวงจรหนึ่งนะครับ ที่ใช้ ไอ ซี เบอร์ ยู เอ็ม สามห้าหกหนึ่ง มาเป็นวงจรกำเนิดเสียงนะครับ โดยรูปแบบของวงจรก็จะคล้ายกันกับเสียงไซเรนตำรวจนะครับ และเสียงไซเรนรถดับเพลิง แต่จะใช้การต่อแหล่งจ่ายไฟบวกเข้าที่ขา ห้า และขา หนึ่ง ของ ไอ ซี นะครับ ทำให้เสียงที่ได้ยินออกลำโพงเป็น เสียงปืนอวกาศนะครับ จากนั้นนะครับเขาให้ลองเปลี่ยนตัวต้านทานค่าคงที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ เป็นตัวต้านทานแปรค่าตามแสงนะครับ แล้วก็ใช้ ให้แสงเนี่ยตกกระทบที่ตัว แอล ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุกั้นแสงไม่ให้ตกกระทบที่ตัว แอล ดี อาร์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตามเขาบอกดูครับ ทีนี้นะครับ เมื่อพี่โนบิตะต่อ แอล ดี อาร์ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วกดสวิตช์นะครับ เสียงก็จะดังอย่างนี้นะครับ แต่พอเอา เอานิ้วบังนะครับ นิ้วบัง แอล ดี อาร์ เสียงก็จะเบาลงนะครับ เพราะว่า ตัว แอล ดี อาร์ มีความต้านทานสูงนะครับ ครับ แต่พอปล่อยนิ้วออกนะครับ ความต้านทานของ แอล ดี อาร์ มีความต้านทานลดลงนะครับ ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ พี่ก็เปลี่ยนตามเขาบอกแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต่อตัวต้านทานกลับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พี่โนบิตะคุงก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ ซื้อ Super Thanks ให้กับพี่โนบิตะหน่อยนะครับ จะได้มีค่าใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์ให้พวกเราอีกนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ